Hello everyone. I'm a bit excited. My name is n a t a p a t but you and call me n a m p u Now I go to t h i p a k o n m i c h i g a n School. I'm in grade 9. Hi. Hello. เกิดเรื่องอะไรหรอ What happened? เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณ What happened to you? เป็นอะไรไป What's wrong? คุณเป็นอะไรไป What's wrong with you? ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างไหม What can I help for you? ให้ฉันช่วยคุณละกัน Let me help you ไม่ต้องกังวลใจไป Don't worry อย่าตื่นตกใจ Don't be panic Bye see you See you bye Hello Hi คุณได้รับบาดเจ็บไหม Did you get hurt คุณได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหม Did you get hurt anywhere คุณบาดเจ็บนะ You are injured คุณบาดเจ็บมากนะ You are badly injured ไปหาหมอดีกว่านะเบุยกคุณต้องการให้ฉันเรียกตำรวจไหมโดยย้อนมีทุกคอเดคุณไม่เป็นไรใช่ไหมยโอเคร้อย okay. like. ฉันไม่เป็นไรแอมโอเคบายซียูซียูบาย